โอ้ย โอ้ย โอเคชื่ออะไรครับ
ที่เมืองครับ
เมืองตามมาถูกได้ไงรู้ไงเราอยู่ตรงนี้กัน
ดูในไอจีครับ
ดูในจีโอเค อยากได้คู่น้ำหนักประมาณ60ใช่ไหม เขาก็เลยแบบ เล็กกว่าเยอะเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึก ไม่รู้ไงครับ
ไม่กลัวใช่ไหมกลัวไหม
กลัวแพ้ดีครับ
<laughs> อ่ะต่อน้ำหนักให้เขานิดนึง ชื่อ
มัดครับผมมัดนาเคียน
เป็นไงเขาตัวใหญ่กว่า
ก็ตัวสูงมากเลยนะ
อะไรนะ
ตัวสูงมากเลยแขนเขายาว
แข่งตัวยาว
ผมอาจจะน็อกผมก็ได้
โอเคลองดูดิไป3 นาที ช่วยอ๋อถ่ายอยู่เหรอโอเค โอเคอย่าโจมตีด้านหลังนะ100%นะออก100%เครื่องป้องกันเยอะแล้ว นม16 ออน ใส่ไปเลย โอ้ย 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 แค่ยกเดียวแค่ยกเดียว โอ้ย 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 ไอ้ ระวังหลังหัวห้ามต่อยหลังหัว ไฟเขาหมดแล้วมัด โอ้ย แยก เขาหมดแล้วเขาหมดแล้ว อุ้ย โอ้ย บัสมากันฝั่งนี้หน่อย ใครหมดเนี่ยตกลง แยก20 วิสุดท้าย โอ้ย อุ้ยเกือบไป หลบสวยหลบสวย5 วิ โอ้ย หมดเวลาโอ้โหตบมือได้ตบมือหน่อยโอ้โห ถอยกัดก่อนถอยกัดก่อน เดี๋ยวขอถามคนที่แบบนี่ครั้งแรกป่ะ ครั้งแรกเหรอ เคยต่อยกับใครมาก่อนไหม
เคยต่อยเพื่อนน้องนะครับ
อ๋อในห้อง
แบบใส่นวมเล่นกันครับ
อ๋อเสียงลมเล่นกันโอเควันนี้ก็เลยแบบ หาประสบการณ์เนาะ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ
รู้สึกไงบ้าง
เหนื่อยมาก
ฝีมือเขาเป็นไง
เก่งมากหลบแล้วโอ้โหครับ
เป็นไงพอ
เขาต่อยได้ถ้าตบฝึกอีกสักนิดนึงเขาจะต่อยดีมาก
อืม
เขาเป็น หมัดต่อยที่ต่อยวงนอกได้สวย แล้วต่อยหมัดฮุกได้สวยจังหวะที่เขาเข้ามาคือเข้าสวยมาก
อืม อืม
ครับผม
โอเค สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะ ขอโทษกันด้วย